สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ไป ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เวลา สิบโมง นะครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ตั้งแต่ สามสี่ วันที่ผ่านมาก็คือฝนตลอดนะครับวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับนะ ฝากผีฝากใกล้ไม่ได้เลยครับกับฝนช่วงนี้นะครับผมแต่ก็ต้องออกครับเพราะว่าผม เริ่มจะทำงานแล้วนะครับก็เลยแบบ ถ้าวันนี้ไม่ได้ออกก็คือต้องรอเสาร์อาทิตย์หน้าเลยนะครับผมมันจะเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบคนแถวนี้นะครับผม อ่าวันนี้ก็ ยังไงไม่รู้แอบแอบหลบหลบซ่อนหลบหลบซ่อนซ่อนยังไงไม่รู้นะครับผมอ่ะนู่นนะครับดู <laughs> เตียนเออ อ๋อวันนี้เซเว่นเวสวันนี้เออวันนี้เราไปไหนนี่
นี่ครับ
ลงทำไหมนี่
ไปเสกไปมื้อนี่
อ่า
เสียนครับ
เต็มที่แล้วใช่ไหม
โอ้โห
เมื่อวานนี้เป็นไงเมื่อวานไปไหน
ว่าไปไทยกบมันครับ
เออไปไถเห็นว่ามีธุระ
เหลืออยู่ประมาณยี่สิบร่องเนี่ย
อืม
ฝนตกไปไทยตากฝนเนาะ
อ่ากะจะให้เสร็จ
โอ้ มันก็เสียอยู่แปลงหนึ่งแต่เหลืออีกสอง
อ่า <laughs> ก็เลยไถไม่ได้เพราะว่าคนขี้เกียจไม่ใช่รถไถไม่ได้
บ่มันมันลมแต่ลูกพี่มัน ฝนตกแห้งฝนตกแห้ง
<laughs> ไปไปวันนี้ไปไปไถเสร็จไป
ไม่ จ้างพันหนึ่งเอาไปเลยมัน
<laughs> โอ้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ ไหนล่ะเห็นว่าได้นกทามมานี่ฮะ เอาเออไปไหนอ่ะ
โอ้ย เอาเอานกท่ามมาปล่อยนกโขกแล้วมันเป็น
<laughs> ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะไอ้ขาวๆอยู่ไหนล่ะที่ส่งให้ดู ฮะ
เทลงนี่ตัวลูกพี่นั่นนี่เปียกมันน่ะ
ฮะ โอ้ดิ เรียบร้อยเลยนะครับสองฟองนะ โอ้โหใส่กรงอย่างสวยเลยกะว่าจะได้เลี้ยงนกทาม <laughs> ตาเสียนใหญ่ผมนะครับโอ้นกก็ไม่มีนะครับใครก็ใครแล้วนะครับผมอ๋อวันนี้ไปลุยใหม่เนาะวันนี้เนาะเสียนเนาะ
มื้อนี้เอาแท้เลยมื้อนี้
อ่าตัวไหนไปวันนี้
กันนี่พี่เอามันนี่ละไป
เจ้าเสียงใหญ่ มันมีชื่อไหมเจ้าเสียงใหญ่
มันก็ซื้อบักง่ายนี่แหล้ว
โอ้เจ้าใหญ่เลยโอเคครับผมอ๋อเดี๋ยวรออีกหนึ่งคนทีมงานใช่ไหม
แม่นครับนั่นมาแต่บูมานี่ ใส่จากบาทเดียวมันเที่ยวนี่
<laughs> ไม่ใช่เมียไม่มาเลยเลยตอนนี้
โอ้ยย่านเมียเขาก็อย่างนั้นเมียว่าเพราะอยากขั้นอยู่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวครับเอออย่างเสนอก็พูดได้แล้วอยู่คนละที่นี่ก็
โอ้ยโอ้เลี้ยงเมียมันเหรอ
นะ เออ
ไอ้ซื้อไว้
เออแล้ว นะครับเอาโอเคนะครับวันนี้ก็จะไปสามตัวเหมือนเดิมใช่ไหมนี่คือหนึ่งสองสามใช่ไหมนี่คือ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะลุยนาทามนะครับวันนี้ นะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับบริเวณนะครับนาทาม นะครับต่างคนก็ ต่างแยกไปใส่ครับยังไม่ได้ถ่ายเลยตอนแรกนะครับตอนนี้ก็ใส่กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเซนเม็ดไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะตอนนี้นะครับก็ มาสายแล้วนะครับผมคอนเช้าก็คงหมดแล้วนะครับใส่เสร็จก็เที่ยงพอดี นะครับก็คงจะเป็นคอนบ่ายนะครับทีนี้ นะครับ ก็น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเซนเม็ดนู้นนะครับผมทิวนู้นเลย นะส่วน ผมนะครับกับอีกหนึ่งท่านนะครับนี่ครับผมอาจารย์อ้นครับผมสวัสดีครับเอ
ครับ
อเป็นไงวันนี้ ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครับ
เออได้มานาทาม นะครับไม่เคยมาต่อนาทามเลยใช่ไหมอาจารย์อ้น
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะครับเป็นไง บรรยากาศแล้วก็การทัศนวิสัยการมองเป็นไง
<laughs> โล่งดีครับ
โล่งเนาะเออนี่แหละครับผมเนาะ ก็ถือว่า มา ลองดูนะครับเพราะว่าอาจารย์อ้นยังไม่เคยมานะครับพ่อบัตรนี่แกมาบ่อยแล้วกับเซนเบียดมาบ่อยแล้ว นะมีแต่อาจารย์อ้นที่ยังไม่ได้ไม่มาก็ถือว่าโอเคนะครับผมรู้สึกชอบไหมอาจารย์
ชอบอยู่ครับ
ฮะมันโล่งเนาะ
ครับ
มันโล่งดีมันแบบว่า
ต้นมันก็ไม่ใหญ่
ฮะ
ต้นมันก็ไม่ใหญ่ครับ
เออมันเป็นมีต้นเล็กๆเยอะใช่ไหมอ่าพวกต้นใหญ่ก็มีอยู่แต่ว่าส่วนมากที่เหลืออยู่ตรงกลางทุ่งนาก็จะ
ครับ
เป็นแบบต้นเล็กๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้ได้ยินว่าข่าวดีแล้วตอนนี้ก็คือ
ใส่ เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วครับพี่น้องครับ เร็วมากเลยครับพี่น้องครับตอนนี้แต่ว่าอาจารย์เอานกต่อมาใช่เอาเจ้า
เจ้าซิวครับ
เจ้าสิวอ๋อนกต่อหลักนะของอาจารย์อ้นนะครับก็ คงต้องรอดูครับพี่น้องครับนะตรงนี้ก็ถือว่าคนเล่นเยอะเหมือนกัน นะครับนะ ก็ต้องรอดูนะครับเซนเม็ดก็เอาเจ้าเสียงใหญ่มาผมก็เอาเจ้าน้ำพองมาเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะช่วงนี้ก็ ไล่ครับต้องไล่ครับผมนะอย่างน้อยก็ต้อง เก็บ แต้มนะครับให้ได้เยอะที่สุดนั่นแหละนะครับพี่น้องครับจะได้กี่ตัวก็ช่างแต่ว่าขอให้ได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับนกใหม่ อาจารย์อ้นปีนี้มีนกใหม่ออกไหมนี่
มีครับ สองกุกห้อยครับ
อ่าครบปีแล้วใช่ไหม
ครับ สองปีแล้วครับ
โอ้ รอบหน้าเนาะรอบหน้าเอาลองมาไล่นาทามดู
ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์นู่นแหละเดี๋ยวผมจะพามาใหม่อีกรอบหนึ่ง เอามาไล่เอานกใหม่มาไล่นะครับช่วงนี้ นะครับนกต่อไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าถ่ายโอนพอดีแต่ว่าอาจารย์อ้นดีแล้วแหละครับมันให้เอานกต่อมาเล่นลองดูครับช่วงนี้เพราะว่า มันคืออาจารย์อ้นมานี่ การใส่ไปยังไงอาจารย์อ้นแตกต่างกับทางนู้นไหม
แตกต่างครับ
อ่านถิ่นไปยังไงทีนี้มันรู้สึกว่ามัน ผมเห็นลงรถตอนแรกเป็นไง <laughs> วนหน้าวนหลังครับผมเหมือนนกย้ายที่ย้ายทางนี่แหละครับพี่น้องครับเออมันโล่งเนาะไม่รู้ว่าจะใส่ต้นไหนยังไง
ครับ
นะครับนะก็ถือว่ามาฝึกค่อยๆไล่ไปนะครับเดี๋ยวก็คงจะ คุ้นชินแต่ผมมั่นใจเลยว่าใส่ง่ายง่ายกว่า โคกแน่นอนเพราะว่าโคกต้นไม้มันเยอะเหลือเกิน นะครับเนาะอันนี้ก็จะสบายตานิดนึงนะครับเอายังไงเดี๋ยว รอดูเนาะวันนี้เนาะจะเป็นอย่างไรนะครับจารย์อ้นเข้าแล้วน่าจะมีลุ้นอยู่ครับพี่น้องครับวันนี้รอดูครับ ครับผมผมก็ มาลุ้นเจ้าน้ำพองครับพี่น้องครับ แอบอยู่เนี่ยครับข้างกำแพงเลยครับพี่น้องครับเนาะ คูใส่กัน เป็นนกเสียงเล็กนะครับสองกุกนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเต็มหรือห้อยนะเพราะว่ามันมันขันอยู่ในบริเวณนี้แหละพี่น้องครับ นะผมได้ยินแว่วๆตอนแรกถามเซียนเม็ดไปแล้วว่า อาจารย์นกมีนกเข้ากันอยู่มันเสียงมันคูใส่กันอยู่ผมก็เลยเดินมาครับพี่น้องครับ นะ ตอนนี้เงียบไปแล้วครับพี่น้องครับ เจ้าน้ำพองก็เงียบ นกป่าก็เงียบครับผมได้ประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วล่ะ นะแต่ว่าวันนี้ผมผม ไม้แรกผมกะจะใส่พุ่มหนาเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าผมจะเน้นพุ่มหนาไว้ก่อน นะครับเน้นพุ่มหนาไว้ก่อนเลยนกนี่คือ ต้นบางนี่คือไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันขันพุ่มหนาแล้วนี่มันจะโอเคครับนก นะครับ เงียบแล้วคือซื้อเออคือพูดง่ายๆว่าผมไม่รู้เลยว่านกเป็นยังไงนกใหม่นี่ครับ นะ เงียบไปแล้วครับเงียบไปแล้ว ซึ่งมันหนามากมองไม่เห็นนะครับพี่น้องครับต้น เอายังไงเดี๋ยวรอดูครับพี่น้องครับอีกสัก ตอนนี้ประมาณยี่สิบนาทีเอาเอาสัก สี่สิบนาทีแล้วกันพี่น้องครับเอาแบบให้ชัวร์ๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูครับรอชมครับ ครับตัดสินใจนะครับเดินออกมาครับพี่น้องครับ เหมือนได้ยิน เหมือนได้ยินเสียงปีกในพะเนียดครับพี่น้องครับ เหมือนได้ยินเสียงปัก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 ในพะเนียดครับพี่น้องครับอย่างนี้ มีลุ้นแล้วครับ เนี่ยครับพุ่มที่ใส่พุ่มหนาเลยนะพี่น้อง นะ เจ้าน้ำพองจะทำได้หรือเปล่าครับ ฮะ นก เสียงเลขหองเลยนะครับผม ตอนแรกก็จะใส่ต้นนี้ใส่ไม่ได้ครับ เพราะว่า มดแดง <laughs> นะครับมดแดง เหมือนได้ยินเสียงปีกแล้วครับชัวร์ๆนะ ผมเดินแบบไม่ลุ้นเลยนะครับถ้าได้ยินแบบปักปักปักอย่างเงี้ย ครับ รอประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับพี่น้องอีกบวกอีก ยี่สิบนะครับ นะ นะครับเซียนเม็ดอยู่ตรงนู้นครับปุ่นเทียงนู้น นะครับ อาจารย์อ้นนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นสักนะ ส่วนผมอยู่ตรงนู้นนะครับเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ เดินมา ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ มันเข้ากันนานแล้วล่ะนะครับได้ยินแต่แว่วๆนะครับ นี่นะครับ เอาโอเค นะครับได้ยินเสียงปีกครับเมื่อกี้นี่ตัดสินใจเลยนะครับ มาลุ้นพร้อมกันครับพี่น้องครับ น้ำพองก็ออกครั้งที่ห้านะครับพี่น้องครับ นะ ครั้งที่สี่จัดหนึ่งแต้มครั้งที่ห้า อ้าวทำไมไม่ดิ้นนะทีนี้ เมื่อกี้ยังเห็นดิ้นอยู่เลย ได้ยินเสียงอยู่เลยครับ ฮะ อ้าวครับดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับ นั่นไงนะครับ เรียบร้อยครับผม เจ้าน้ำพอง ทำได้ครับแต้มที่สองมาแล้วครับไม้ครั้งที่ห้าครับแต้มที่สอง นะครับผมเสียงเล็กไปหากลางของหองนี่แหละพี่น้องครับ ครับ <laughs> มาแล้วครับผมดูว่าผมได้ถาง เข้าไปครับมันเป็นน้ำไหมเนี่ยครับนะ นี่แหละครับกาจะยัดพุ่มเลยพี่น้องครับเนาะ เป็นผลครับเป็นผล อ้าวเอาตัวมาดูครับ ทีนี้น้ำพองครับ แต้มที่สองของเขาขอไปก่อนเส้นเม็ดแล้วกันนะครับ <laughs> เออมาแล้วมาแล้วครับ อ่า ถ้าเป็นพักก็เป็นพักความหวังใหม่นะครับผม <laughs> ตัวนี้ไม้มันปั้นมือ โอ้ขออนุญาต ครับตั้งกล้องนิดหนึ่งครับพี่น้องครับ ว่าจะเห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับตัวที่สอง เพราะว่าผมเดินตัดสินใจเดินออกมานะครับประมาณ อีกยี่สิบนาทีครับผม เดินออกมาแล้วก็มันก็ดังปักปักปักนะครับเสียงปีก เสียงปีกมันอยู่ในพะเนียดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อือหืออุกอุกเลยครับนก ชัวร์ครับชัวร์เพราะว่าเข้าตัวเดียว นะครับไม่มีตัวไหนบินออกเลยครับผมแอบดูอยู่ นะครับเพราะว่ามันมามันก็เรียก แล้วมันก็คูคูแล้วก็มีเงียบเงียบไปเลยครับพี่น้องครับ เรียบร้อย โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอออุกอุกอีกแล้ว โอ้โห ครับนกบ่อนี้เป็นต่อด้วยนะครับแต่ใส่ได้ไปสองตัวก็ขึ้นเร็วครับนกบ่อนี้ อ่า เออครับ สมเสียงสมตัวครับพี่น้องครับ เออ เสียงเล็กไปหากลางของหองนะครับ มีตัวเสียงกลางไปอีกครับฝั่งนู้น ครับมีมีมี ครับ เอาเดี๋ยวมาดูตัวครับอ่าลูกอย่าเพิ่งดิ้นลูก นะสุดยอด เสียงเล็กนะครับเล็กมาหากลาง สมตัวครับสมตัว เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนครับผมเรียบร้อยครับเออร้องอึกเลย นะครับมาแล้วครับผม หนึ่งแต้มนะครับผมวันนี้ นะครับจับเจ้าน้ำพองนะครับดูหางนะครับนก ยังไม่หักเลยครับนกเริ่มอยู่แล้วครับทีนี้ นะครับ เริ่มอยู่แล้วเริ่มอยู่แล้ว นะครับนี่แหละ ผมทำไมผมถึงหวังตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับ เนาะ เฉลยเจ้าสองด้วยนะครับ ฮะ ปีกแล้วครับผมปล่อยไว้นานอีกแล้วครับ เพราะว่าเอาชัวร์ๆเลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวออกมาดูตัวครับพี่น้องครับ ครับก็เอาออกมาดูตัวแล้วนะครับพี่น้องครับก็ไม่มีเสี้ยนซอ นะครับอะไรเลยนะครับแต่ดูนิ้วครับโอ้โหใหญ่มากครับครับ นิ้วแข้งครับสีช้ำชอบเลยครับสีนี้ นะครับนี่ นะครับแดงแป๊ดนะครับนก โอ้โหปีครับ <laughs> หนักกว่าตัววันนั้นอีกครับผมดูครับอันนี้เห็น อ่านั่นเลยครับแกนปีกใหญ่เลยครับพี่น้องครับ อ่าเสียงเล็กครับสองกุกนะครับไม่รู้ว่า จะเต็มหรือเปล่าแต่ว่าตอนมันขันโยนก็คือเต็มนะครับยังไม่มีหนึ่งกุกแทรกออกมานะครับผม อ่านี่ครับดูแข้งครับ อ่าสวยงามครับ สีช้ำอวบอูมนูนเลยครับพี่น้องครับ อ้าวมาแล้วครับผม แต้มที่สองครับออกห้าครั้งนะครับได้สองแต้มแล้วนะครับสำหรับ เจ้าน้ำพองนะครับผมอ่าโอเคครับผม รอหมายต่อไปนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับก็คงจะใส่สลับไปแล้วครับทีนี้ก็พุ่มแล้วก็บางนะครับทีนี้ นะครับเนาะ มีนกตัวหนึ่งครับเสียงกลางๆอยู่ตรงนี้นะครับเสียงดีอยู่นะครับมันดันกันกับตัวนี้แหละนะครับเพราะนกนกเสียงเล็กอยู่ตรงนี้ครับนี่ นะครับนกเสียงเล็กตัวนี้ ดูครับนี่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 ตัวเมียครับ ตัวเมียบินมาแล้วครับน่าเห็นไหมครับตัวเล็กๆเองนะครับ ไปแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมวันนี้ได้ยินเสียงนะครับชัวร์ๆโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นในคอนต่อไปครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนห้าโมงเย็นเลยครับพี่น้องครับชาวนาเริ่ม ออกมานากันแล้วครับพี่น้องครับมาไล่ดูน้ำนะครับเพราะว่าจะมาดูข้าวเขาว่าจะได้เกี่ยว ยังไงนะครับมาสองเจ้าแล้วครับนี่เจ้านี้ก็มานะครับ <laughs> คงจะจบแล้วครับผมนะส่วนมากคอนเย็นนี่ จะเจอแบบนี้ก็คือนกก็ ไม่นั่นแล้วครับผมนกขึ้นนุ่นมาแล้วครับนกขึ้นโคกหมดแล้วนะครับนู่น ฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่ นะครับนี่เจ้าหนึ่งก็มาตรงนี้นะครับ ที่นาเขา ครับไม่รู้ว่าทีมงานไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับผม ไม่ทราบเหมือนกัน นะ ผมก็ ลงจากตรงนู้นมานะครับมาตรงนี้เลยนะครับมาฝั่งนี้ นะครับตอนแรกเซียนเม็ดอยู่ตรงนี้แหละครับผมใส่ตรงนี้เลยมันจะมีต้นหนึ่งสวยๆอยู่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าย้ายไปที่ไหนแล้วนะครับหายแล้ว <laughs> อาจารย์อ้นนี่น่าจะไปฝั่งนู้นเลยครับน้องเห็นเดินย้ายจากตรงนั้นย้ายไปฝั่งนู้นเลย นะครับ อันนั้นเจ้าของนา นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับเผื่อทีมงาน หมานนะครับผมก็จะเอาลงแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่านี่มันก็คงจะเลาะมาตรงนี้แล้วก็มาเถียงนาเถียงนี้แหละครับผม เอาโอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกับทีมงานนะครับครับอาจารย์อ้นนะครับนกต่อจะเป็นยังไงนะครับ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ นะครับคนเริ่ม ทยอย นะครับลงมานาแล้วครับ นกหนีจากป่าเข้าหมดแล้วครับ <laughs> ขึ้นดอนขึ้นอะไรหมดแล้วนะครับ นะนกไม่ขันแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมง สิบสองนาทีครับพี่น้องครับ ก็ตัวเมื่อกี้เข้าก็ ไม่กระโดดโดดเต้นเลยพี่น้องครับยืนอยู่ที่เดิม นะครับถือว่าเอาการอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะ อ่าต้นที่ผมใส่นี่ก็น่าจะเป็น อ่าต้นที่ใครมาเล่นก็ไม่น่าจะพลาดนะครับผมต้องวาง พะเนียดแน่ๆนะครับ อ่าถือว่าวันนี้ก็ มาคอนถือว่าเล่นคอนบ่ายนะครับผมก็โอเคอยู่ครับได้สองไม้ นะครับไม้แรกใส่พุ่มหนาๆเลย นะครับ หนาที่สุดแล้วนะครับไม้แรกนะ <laughs> กะว่าอยากจะให้เขาขันพุ่มหนาครับพี่น้องครับเพราะว่าถ้านกขันพุ่มหนาเนี่ยก็คือโอเคแล้วครับพุ่มอ่าบางๆแบบเนี้ยนะครับต้นแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ นะนก ขันแน่นอนนะครับกลัวอย่างเดียวว่า เอายัดเข้าพุ่มหนาๆแล้วไม่ขันนี่แหละ นะครับอันนั้นคือสำคัญมากนะครับ นกน่าจะเป็น อ่ามาจากนู้นนะครับนกตัวนี้นะนะครับน่าจะมาจากโซนนู้นเลยนะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็ มาจับอยู่ฝั่งขวา ครับ ฝั่งขวาของต้นสะเดานะครับผม ฝั่งเนี้ย นะครับสวยนะครับฝั่งนี้นกมันไม่ข้ามมาครับ จับปุ๊บก็ยืนนะครับยืนอย่างเดียวยืนเถียงเถียงอย่างเดียวเลยครับขู่ใส่กันเรียกใส่กัน นะครับสุดท้ายก็ได้เวลาลงกินมันก็ลงกินนะครับ เขาเกี่ยวข้าวพอดีตรงนี้ครับ นะคือบริเวณนี้ก็คือ ตาใสนะครับตาใสเคยได้ไปนะครับ สองตัวขึ้นหมดเลยนะครับ ผมยังไม่เคยได้บริเวณนี้นะครับสำหรับนก เนาะแต่ว่ามันเป็นเขต ติดต่อกันครับพี่น้องครับนะที่มาวันนั้นกับเซนเม็ดได้คนละตัว นะครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับนก นะครับแล้วก็ขยับลงมาอีกฝั่งนี้ นะครับผมนะ บ่อเจ้ามะม่วงก็อยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่ นะข้ามดอนเนี่ยข้ามป่าตรงนี้ไปก็จะเป็นบ่อเจ้ามะม่วงแล้วเซนเม็ดน่าจะอยู่บ่อเจ้ามะม่วงครับตอนนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นจุดกลางนะครับจุดกลางตรงไหนก็คือ ฝั่งเนี้ยนะครับถ้าลงไปอีกก็จะเป็นบ่อเจ้าหลบสาม นะครับอ่าซึ่งผมตัวนี้ถ้าเทียบก็คือ มาอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางบ่อของเจ้าหลบสาม กับอ่าฝั่งของเจ้ามะม่วงนะครับผมฝั่งเนี้ยนะครับตรงนี้จะอยู่จุดกลางนะครับซึ่ง นกตาใสได้ไปสองตัวก็ขึ้นนะครับแสดงว่า ตั้งแต่ตรงนู้นนะครับตั้งแต่ป่าตรงนู้นเลยนะครับไล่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 ลงมาจนถึงตรงนี้ นะครับถึงตรงนี้นะครับแล้วไปถึงจนถึงบ่อเจ้าหลบสามนะครับ ถือว่านกเป็นต่อหมดเลยนะครับผม เนาะเมื่อเช้าเอ้ยตอนเที่ยงผมก็ได้อยู่ นะครับผมได้อยู่พุ่มนั้นนะครับเนาะ นะผมก็เลยย้าย นะครับลงมาต้นนี้เลยนะครับ สะเดาต้นนี้เลยนะครับ <laughs> เนาะเนี่ยครับผมใส่ฝั่งนี้ครับ นกอยู่ฝั่งนี้ นะแต่ว่านกป่าครับนี่ นะครับนกป่ายืนจับอยู่ตรงยอดตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งไม่กล้าใส่มันแดดครับมันแดดก็เลยแบบ เอานกแบบเออเนี่ยครับต้นบางนะครับขันแน่นอน นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเนาะ เนี่ยครับนก เกาะอยู่ตรงตรงกิ่งเนี่ยยอดเลย นะครับเมื่อกี้แล้วก็บินลงกินนะครับจบเลยแล้วก็คนมาทีนี้นะครับ <laughs> ผมก็จะลงก่อนครับพี่น้องครับนะขออนุญาตนะครับเอานก นะครับลงก่อน ไปรอทีมงานนะครับเนี่ยครับสวยนะครับนก ถ้าห่วงห่วงนี่ผมว่า <laughs> แน่นอนเลยนะครับเรียบร้อยในโล่งๆนะครับผมขึ้นมายอดสูงๆตรงนี้คอนเทียมข้างบนนั่นนะครับผมเห็นไหมครับ จะมีคอน เทียมอยู่ครับนะนะ นี่นะครับมันไม่มาครับถ้ามามันก็ต้องมาตรงนี้นะครับนี่คอนเทียมข้างบนแล้วก็ กระโดดลงมานะครับนั่นแหละ แต่มันไม่มา <laughs> หนังใจหมายครับผมโอเคครับขออนุญาตนกลงครับ ครับก็ ทีมงานก็มาถึงแล้วครับวันนี้
สิบหกปี แห่งความหลัง
อะไร
ย่อมย่อมมือนี่ย่อม
ฮะ
ย่อมย่อมมือนี่
ฮะยอมยังไงฮะ กี่ไม้นี่กี่ไม้
สองครับ
ฮะ
สอง
สองคูณสี่
ไม่แรกครับไม่สองจบเลย นกตัวเล่นบ่เต็มที่ไหม
ฮะ
มันบ่ค่อยเล่นปานใดมื้อนี้
เจ้าเสียงใหญ่ใช่ไหม ก็ต้องไล่ให้น่วมแหละเนาะไล่ให้มันนั่น นกกี่ปีนะเจ้าเสียงใหญ่นี่
ก้อนบักก้อนบักขันประมาณเกือบปีครับ
อู้ นกต่อหลักไม่ใช่เม็ดเจ้าขันนะ แต่ไม่ค่อยได้ไล่เนาะนก
แม่นครับ
นี่แหละประเด็นครับนกไม่ค่อยได้ไล่
ถ้ามันมันดึงดีๆมื้อนี้โอ้ได้นกแล้วสิใส่ค้อนนั่นตีตะไลขามมาแต่พุ่นเนาะ
อืม อ่า
มัน ดึงดึงยุดยุดดึงดึงยุดยุด
อ่า
บัดนี้พอได้นกเข้าไปต้นข้างๆปุ๊บ คนเหมือนว่าเรานำหน้ายางเราต้นซะ
อืม
ก่อนเสียวลงขันอยู่มันสามสี่คำนี่
เออนั่นแหละช่วงเย็นมาคือห้าโมงเย็นคือไม่ต้องลุ้นเลยเนาะเซียนเนาะหน้าไทม์นี่คือช่วงนี้ก็คือ คนนะครับมาที่นาครับมาดูน้ำเขาว่า ลดหรือยังจะได้เกี่ยวหรือยังนะครับผม ก็โอเคอยู่ครับวันนี้นะ น่าจะตัวสองกุก อ่าคือน่าจะสองกุกเต็มหรือห้อยนี่ไม่แน่ใจแต่ว่าเต็มอยู่แล้วแหละนกตัวนี้นะณตอนนี้นะครับ นะต้องรอเอามาดูให้หน่อยมันผ่านไหม
บ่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 
ฮะมาดูให้หน่อยเร็ว
บ่
เอาแล้ววันนี้
เอาเถอะมื้อนี้
เดี๋ยวรอดูอาจารย์อ้นนะครับว่าจะมี จะมีแต้มหรือเปล่านะครับเนาะ โอ้ทำไมสีแดงแป๊ดเลยเสียนเอ้ยสีแดง ตัวใหญ่มากเลย อุ้ยอุ้ย
เจ้าหัวตัวนั้นงามกว่าตัวนี้ตัวแรกตัวมันได้ตัวแรก
ฮะ โอ้เออตัวนั้นมันน่านกมันเสียงกลางนกตัวนั้นนะถ้าถูกตัวมันนะตัวนั้นนะแต่ว่าตัวนี้มันเสียงเล็กไง
ใครไปล่ะ
ฮะ
ใครไป
ยังไม่ไข่หรอก
สิ
มีแต่อยู่ใกล้ คนที่ถามอยู่นี่แหละไข่แล้วนะ <laughs>
สองนี่
อ่าโอเคครับเอาไม่ไม่ไม่ดูสักหน่อยเหรอ
บ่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 
<laughs> อ่าแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยอดกันนั่นมาแต่บุ
<laughs> เอาดูสักหน่อยน้อยนี่ดูสักหน่อยเร็ว
ฮ้อนเลยมื้อนี้
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอดูอาจารย์อ้นนะครับว่า ถ้าอาจารย์อ้นออกมาสองเป็นไงเซียน
โอ้ยออกตัวรู้แล้วเหรอ
<laughs> เออ เซียนจะเดินกลับใช่ไหมวันนี้เดินกลับคนเดียวเลยวันนี้
โอ้มันใกล้ๆเลยลูกเพี่
<laughs> ฮะก็ถือว่าเป็นนี่แหละครับนกฝึกเนาะต้องมาช่วง อ่านี่แหละข้าวสุกข้าวเหลืองเนี่ยนะครับค่อยๆไล่ไป นะก็ยังมีอีกหลายตัวอยู่อาทิตย์หน้าก็คงจะ น่าจะมาอีกหลายช่วงนี้เนาะเดี๋ยวมันก็หมด หน้าแล้วนี่นะ
กินน้ำมึงเบียกก่อนมึงกูศูนย์กูอดไม่ได้
<laughs> เจ้าตัวไหนมาทีนี้
ตัวเอาของแท้มาแล้ว ของปลอมมาเลยอืม
เจ้าของแท้มา อืออันนี้ก็จะเอานกใหม่มาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะเหลืออีกตัว ตัวเจ้าส่งท้ายอย่างเงี้ย
แมนแมน
นะครับแล้วก็เจ้าเรดาร์ก็จะเอามาฝึกนะครับ เราจะดูตัวไหนก่อนเนาะ
อืมกูศูนย์เนาะ
<laughs> อ๋อมาดูมาดูเร็วนิดหนึ่งเร็วมาดูหน่อยเร็วดิ
ปื๊ด ทั้งบุญยินนกเสื้อสีขันนกเสื้อสีเหรียญกับพ่อแล้ววะนี่เพื่อนเอาของมาให้ไกลปุ๊บยางก็หลอดต้นปัดหลอดโอ้
เออ ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออาจารย์อ้นครับ ครับมาแล้วครับ อาจารย์อ้นครับเอ้าอาจารย์อ้นก็มีแต้มครับวันนี้ โอ้ ไหนไหนไหนอาจารย์อ้นมาดูตัวหน่อย อ่ะใช้ได้ไหม โอ้โห โอ้ นะครับ เสียงอะไรอาจารย์ได้ยินไหม
เสียงกลางครับ
อืม
วืนเสียงกลาง
เป็นทิวอยู่ตรงนั้นใช่ไหมทิวใหญ่ๆนะใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละผมได้อยู่ตรงนั้นแหละตัวหนึ่งมีครูอ่างที่ ที่ได้กับตาสะที่ผมได้วันนั้นสองตัว ได้ ตัวครูอ่างอยู่ตรงทิวนั่นแหละนะครับเนาะ เป็นต่อครับนกตรงนั้นน่ะนะครับแน่นอนเลยเลี้ยงเลย นะครับแน่นอนเลยเพราะว่า
ก็ได้สองหรือมัน
ฮะ
ให้ได้สองเลยโอ้ย
เออเอาแล้วเอาแล้วทีนี้
พอแล้ว
<laughs> โดนแล้วครับผมเห็นอาจารย์อ้นเห็นถือถุงเขียวมาว่าเอาอีกแล้วว่าอย่างนั้นนะเมื่อกี้อาจารย์อ้นก็ได้เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ดูเลย
เสียดายเลย
หนักเลยผู้เดียวหนักเลยถือแท้มันนี่ถือแท้
นะครับอู้ ฮะ
ถือยังแน่ล่ะ
<laughs> โดนอะไรคุณหมอเม็ดเนี่ย โอ้สวยตัวนี้
อาจารย์ได้ตัวใดครับได้อีกตัว
นะ ตัวเดียวนั่นนะอาจารย์อ้นเพราะว่าตัวหนึ่งเข้าแล้วมันไม่กระโดดเลยเข้ายืนแล้วก็เข้ายืนไม่งั้นก็อาจจะเป็นสองแต้มครับ
อืม
ไปไปไปไม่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 
สองแต้ม <laughs> โอ้โห อาจารย์ลองเลี้ยงดูนะ
ครับ
บ่อนี้ผมว่าถือว่าเอาไปวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกนะครับ ถ้าทิวเนี่ยก็คือผมได้คือมันเป็นต่ออยู่แล้วอะ
มัน มันบ่คู่ไหม
เลยเลยเลยทิวผมมานิดเดียว
มิดมันตั้งโดน สุเทียมันถือกถือกมันที่คู่อันนี้มิดซีดีไม่
อ่า
ถือกว่าล่ะ นางเบิง
ไม้แรกยังไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็เลยย้ายไป
แมนให้
ไม้นั้นเลยเรียบร้อย นะครับผมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ <laughs> เอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับก็แซวกันสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับผม
บ่บ่ม่วนน้ำดอกบ่ม่วนน้ำดอก
ฮะ
บ่ม่วนน้ำดอก
<laughs> เห็นไหมบอกว่าไม่ม่วนด้วยนะครับผมเอาไม่เป็นไรนะครับผมมันก็มีธรรมดาแหละนะต่อได้ต่อไม่ได้ก็เป็นธรรมดาแหละ
โอ้ก็โอ้ยให้ผู้อื่นนำมันน้อยเอาแต่ของก็บ่แม่น
<laughs> เอาโอเคครับก็ไว้ประมาณนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระเอาฝากพี่น้องยังเคยต่อท่านจะมาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งก็ได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ <laughs> สำหรับผมกดเสียงไปก่อนครับเสียงสวัสดีครับ มาแล้ว
ว่าหยังเดี๋ยว
<laughs> อาจารย์โดนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ไปผมมีเงินมีเงินโอ้
เออ <laughs>